สวัสดีครับ มารีวิวท่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อ หกเหลี่ยมนะครับ ตัวนอก 27 มิลนะครับ 27 มิลรูใน 16.5 นะครับ ตัวนี้ เป็นหกเหลี่ยมนะฮะ ตัวนอกหกเหลี่ยม ตัวนอก 27 รูใน 16.5 นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็จะมีท่อกลมด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อกลมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวนอก 27 รูใน 15 มิลนะครับ 27 รูใน 15 นะฮะ ผิวเนียนๆนะฮะ ไม่มีตะเข็บนะครับ ไม่มีรอยต่อนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์แล้วก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีตัดแบ่งขายนะครับ ตัดที่ตัดไว้มียาว 1 เมตรนะฮะ สนใจก็ทักเข้ามาฮะ อย่าลืมกดติดตามมานะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวลงให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ ส่วนไซส์ต่างๆ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ